เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ วันนี้เรามาลงชั้นสิบกันดีกว่านะครับเพื่อนๆนะก็เป็นโถงของน้องสาวปืนกลนะครับธาตุแสงเนาะทีมที่ใช้นะครับผมก็จะเป็นนี่เลยนะขวดน้ำนะครับ ตัวนี้ดีมากนะใช้ในการลง dungeon นะครับพวกเนี้ยค่อนข้างดีเลยนะครับก็เน้น speed เอช พี เอช พี แม่นยำเนาะผมใส่เป็นแม่นยำเนาะออฟลอง เอช พี นะครับ rune ไม่ต้องแน่นเท่านี้ก็ได้นะครับผม ก็ ออกหลังกิฟฟอนไฟนะแค่นั้นพอนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของแม่มดนะครับ ตัวนี้ดีมากนะสามารถ อ่าลบ buff ได้แล้วก็แจก debuff ได้นะครับแจกพิษเนาะแล้วก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยรับได้ด้วยเนาะ อันนี้ไม่ต้องทำเร็วขนาดนี้ก็ได้นะครับ ใส่เป็น stun กับแม่นก็ได้เนาะอ่าตัว rune แม่นก็ได้นี่ผมใส่ไว้ พี วี พี ด้วยนะผมเลยใส่วิวนะครับ ก็เหมือนเดิมนะ speed เอช พี แม่นยำนะครับผมเนาะตัวนี้ดีมากนะครับ ต่อมากิฟฟอนนะ ตัวนี้ควรออกก่อนนะครับ ก่อนออกก่อนโพน้ำนะ rune ประมาณนี้นะ ก็ speed crit damage เอช พี นะครับผม ตัวต่อมานะครับผมเจ้าไลลี่นะ เอาไว้ heal นะครับ ก็ speed สูงๆก็ค่อนข้างดีนะแทนนั้นทำสูงไว้ดีกว่านะครับ อีกตัวหนึ่งอีฟิตมืดเนี่ยผมแนะนำว่าเป็น อี เอ็กซ์ นะครับ อันนี้ผมใส่ไว้ลงหอ ในส่วนของหอ hard เนาะไอหอหอ hell นะครับ หอ hell ดันสูงๆดันเจ็ดดันแปดอ่ะ ก็เลยยังไม่ได้แก้ rune นะให้มันออกก่อนมันลบ buff นะครับ ก็เลยใช้เป็นแบบนี้เนาะ เพราะว่าถ้าสองมาเนี่ยนะครับอ่าถ้าไม่ stun ก็คือลดเกรดด้วยเนาะ แต่ส่วนใหญ่ stun ค่อนข้างดีเพราะผมทำแม่นทำแม่นไว้เยอะเลยเห็นไหมแม่นเก้าสิบสี่อ่ะทุกคน โอ้โหแบบโคตรเยอะ <laughs> นะฮะก็ ลดเกรดดีมากแจ่มมากตัวนี้นะครับ อืมก็อาจจะบางสักนิดนึงนะครับผมมาเดี๋ยวเราไป auto ดูกันนะว่าไหวหรือเปล่านะครับผม จริงๆจะทำตั้งแต่ช่วงกลางวันนะ แต่ว่าพอดีไปต่อใบขี่มานะมันไม่ทันนะครับ เพราะว่าเข้างานด้วยนะ ก็เลยไม่ทันก็เลยมาทำลงให้ตอนเย็นแล้วกันนะ หวังว่าน่าจะมีประโยชน์นะสำหรับคลิปนี้นะครับ หรือเพื่อนๆนะครับ คนไหนที่จะใช้ทีมอื่นก็ได้นะ ทีมอื่นก็ได้นะครับ ก็ ลองเปลี่ยนตามตัวที่มีดูนะครับ ผมอาจจะเป็นแวมไฟไว้เล่นเกตเป็นลีดก็ได้นะ แล้วก็ปวดน้ำนะครับ หรือจะหาอินุมืดหรือตัวอะไรสักตัวหนึ่งก็ได้เนาะอันนี้ผมพยายามเอามอนที่หลายๆคนน่าจะมีนะ แล้วหรือเราสามารถยืม monster เพื่อนได้นะ อย่างเช่น ยืมมังกรน้ำลงมาแทนก็ได้นะครับผม ด่านนี้ยากตรงไหน น่าจะยากที่ตรงเมียนะครับ เมียธาตุ ธาตุลมกับด่านสามที่เป็นอีฟิตแสงนะ อีฟิตแสงก็ค่อนข้างปั่นป่วนนะครับผม แต่ไม่เป็นไรเรามีตัวแท้งอยู่ <laughs> อย่างธาตุมืดนะ เห็นไหมว่าอันนี้ของผมทำแม่นไว้ skill ติดค่อนข้างดีนะครับ นี่ แต่ว่าเมียทำอะไรเราไม่ได้นะ เพราะว่า เอ ไอ มันฉลาดนะครับ หรือใครที่แบบว่า ใครที่แบบว่าไม่ค่อยมั่นใจใน เอ ไอ ก็อาจจะกดมือก็ได้นะ หรือบางคน rune อาจจะยังแบบ rune ยังเสริมไม่สุดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อย่าประมาทนะ ตัวธาตุน้ำแรงนะ แรงค่อนข้างแรงมากนะครับผม สาเหตุที่ผมเอาไลลี่มาเพราะมันฮิวได้ต่อเนื่องเลยครับแล้วก็ในส่วนของ มีการลบ buff ได้ด้วยนะครับแล้วยังมีอีฟิตมืดที่ลบ buff ได้อีกเนาะก็จะช่วยลบเกาะแตกได้ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ตีไปเรื่อยๆเพื่อนๆนะครับปล่อย auto ไป ถ้าใครอยากเร็วกว่านี้นะครับก็เป็นทีมพิษนะ
เออถ้าหนูหายปวดแล้วหนูเรียนติมได้
โอเคครับลูก <laughs> ตอนนี้น้องบูก็ป่วยอยู่นะก็น้องบูบอกป่วยแล้วหากินไอติมได้นะนะ ช่วงนี้ป่วยบ่อยนะเด็กนะไปเรียนด้วยนะครับ ก็พยายามหาเวลาทำคลิปให้นะเพื่อนนะใครอยากดูคลิปอะไรคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับผม ส่วนอันนี้รีวิวธาตุแสงผมทำไว้แล้วนะก็ใครอยากเล่นนะก็ลองดูคลิปแล้วก็ ลองตัดสินใจดูนะจะปั้นหรือไม่ปั้นก็ได้นะครับผม เนี่ยคือไอ้ตัวแม่มดอเวขั้นสองผมรู้สึกมันดีมากเลยนะมันเป็นตัวที่ผม คือชอบเลยนะครับแล้วผมเลย up skill ให้มันเต็มเลยนะผมรู้สึกมันเก่งนะครับผมอืม ยิ่ง up skill เต็มยิ่งเก่งนะถ้าเกิดว่าไม่ up ก็เล่นได้แต่ว่า up เก่งกว่านะ monster ทุกตัวนะครับ skill เต็มจะค่อนข้างเก่งกว่านะครับผม เห็นไหมเห็นไหมแจกพิษลืมๆเลยทุกคนนี่ขนาดมีแม่มดนะ แค่แค่เอาแม่มดมาแจกพิษตัวเดียวนะใครอาจจะเอากิมไฟมาก็ได้แล้วกดมือเอานะครับผม เพราะว่ากิมไฟเวลาโดนพิษเนี่ยแบบเข้า turn ทีนึงเลือดนี่แบบหายหวบเลยนะทุกคน เห็นไหมนี่ก็เกือบตายแล้วถ้าเกิดเราเอากิมไฟมาก็ตายไปแล้วดูอิดเมื่อกี้นะครับไม่รอดหรอกนะฮะ เรียบร้อยครับผมต่อมาด่านที่สี่นะครับด่านนี้ถามว่ายากตรงไหนนะก็ ถ้าโดนในตัว ปืนลมนี่ยิงบางทีก็ปลิวได้เหมือนกันนะใครที่เล่นทีมมินูน้ำอาจจะไม่ผ่านด่านนี้ได้นะเพราะว่าปืนกลลมมันยิงแรงนะทุกคนนะมันเก็บ stat ครบแล้วมันก็ เรียกว่าใส่รัวๆนะฮะใส่รัวๆนัวไม่ยั้งนะครับนี่เลยก็ แจกพิษเข้าไป stun ซีซีเข้าไปนะครับ
เออถ้าหายปวดกินนมเดินหยอดไอติมได้
อ่ะนะ เรียบร้อยครับผมถึงด่านห้าแล้วนะครับเพื่อนๆด่านห้าก็ ค่อนข้างปั่นป่วนนะคือมีฮาร์กแสงคือด่านมันป่วนทุกด่านเลยนะมีฮาร์กแสงคอยโยน turn ให้เพื่อนนะครับยิ่งแบบ โอ้แล้วมันยิงแรงนะเนี่ยไอตัวธาตุมืดเนี่ยนะครับมันยิงทำลาย max เอช พี เราด้วยนะครับอืม อันนี้มันเวลาโยนมันก็โยนให้ตัวที่เป็นตัว damage นะครับผมตัว attack แรงๆนะก็โยนไปตัวแรกนะครับ พอดีมันติด ซี ซี อยู่ติด stun อยู่ก็ถือว่าโชคดีของเราไปนะนี่เห็นไหมเราก็ stun เข้าไปอีกนะครับ อันนี้แหละผมเลยชอบใส่ rune stun นะสำหรับแม่มดมืดนะใครที่เล่นเนี่ยอาจจะใส่เป็น เอ ก็ได้นะแต่ผม ส่วนตัวผมชอบ stun ผมเลยใส่ stun นะมันมี skill หมู่สอง skill ด้วยนะครับ ถึงด่านสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆนะถึงด่านบอลแล้วนะครับ ผมขออนุญาตแคปภาพไปทำปกคลิปนิดนึงนะอ่ะเรา auto กันต่อครับผม ก็คือบอสในดันเนี้ยมันติดพิษได้ด้วยนะ นี่ก็ stun ไปไม่เป็นไรนะครับ โอ้โหตรงนี้สวยกว่า <laughs> ขอขอขอ cap อีกรอบแล้วกันนะเมื่อกี้ cap ไม่ติดตอนนี้มันติด debuff เนาะนี่เนี่ยตีแรงไหมตีแรงนะเนี่ยทำไปเล่นไปนะครับไอ้เจ้าอีฟิตมืดนะ นี่นะครับ stun เข้าไปเห็นไหมคือมันปรับมาใหม่ดีมากเพื่อนๆนะครับไอ้ตอนจังหวะที่มันคือถ้าเกิดไม่ stun อย่างเงี้ยนะตอน ถ้ามันไม่ stun มันก็ลดเกียร์ให้ผมรู้สึกมันดีมากเลยนะนี่เรียบร้อยครับผม จบแล้วครับเป็นไงยากไหมทุกคนก็ถ้ามีตัวตามนี้ก็สามารถเอาไปลงเอาไปลองเล่นดูนะครับผมก็ เพื่อนๆคนอื่นคนไหนที่มีทีมลงนะแล้วก็อยากแชร์นะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยเนาะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะช่วยๆกันแชร์นะครับอ่ะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามและรับชมนะวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ